สวัสดีจ้าทุกคน อีป่ายซื่ออีกเช่นเคยจ้ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ครับผม วันนี้เป็นวันศุกร์ที่อากาศดีมาก ฝนไต้หวันฝนตกแบบชุ่มฉ่ำ ตกทั้งคืน ตกหลายวันแล้วครับเนี่ย ติดกัน อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยครับ ฝนตก ตกทุกวันเลยจ้ะ นี่ก็นั่งใต้ต้นมะเฟืองเหมือนเดิม ยังหยดย้อยต๊อกๆ อยู่ครับผม วันนี้ทานข้าวหมู ขาหมูนะครับ ขาหมู ขาดได้เลยกระเทียม กระเทียม ผมกินทุกวันนะครับพี่น้อง กินแบบเนี้ย แล้วก็กินข้าว ถามว่ามันดียังไง <laughs> เอากระเทียมก่อนพี่น้อง ตื่นเช้ามาให้สาระก่อน <coughs> ผมเป็นความดันสูง ไขมันในเส้นเลือด ไขมันเยอะ ไขมันสูง แต่ความดันผม 150 กว่า ผมก็กินตลอดอะกระเทียมอะ กิน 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 กินมา แล้วก็ออกกำลังกายตอนเช้าซุมื้อนำพี่น้อง ออกกำลังกายไม่ต้องอะไรมาก เดี๋ยวพูดถึงเรื่องออกกำลังกายก่อนพี่น้อง ขอเวลาสั้นๆ ออกกำลังกายเนี่ย ผู้บางคนบอกว่าบ่มีเวลา ผมเนี่ยเฮ็ดงานจันทร์ถึงศุกร์ เฮ็ดงานในไต้หวันนะพี่น้อง ทำงานในไต้หวันเนี่ย มันบ่คืออยู่บ้านเฮาเด้พี่น้อง อยู่บ้านเฮายังมีเวลากว่าอีก แม่นบ่ แต่ว่าอยู่เนี่ย โอ้ ต้องรีบเร่งทำเวลาพี่น้อง แต่ผมเอาเวลาตรงนั้นมากระโดดตบ กระโดดตบเนี่ย วันละ 50 เนี่ย กระโดดตบแบบเนี้ย 50 ครับผม 50 ครั้งนะ 50 ครั้ง แล้วก็กินกระเทียมเนี่ย กินกระเทียมวันละ 2-3 กลีบ ไม่ใช่วันละหรอก ผมกินเช้าเที่ยงเย็นเลยครับผม <laughs> เพราะว่าเป็นคนมักอยู่แล้ว แล้วหลังจาก 1 เดือนผ่านไป ผมไปตรวจความดัน ความดันผม 120 ครับผม ปกติ <laughs> 120 กว่าๆ ครับผม ความดันลดลง แล้วก็แต่ไขมันในเส้นเลือดเนี่ย ยังไม่ได้ไปเช็คอีกที แต่ผมไม่ได้กินยาแล้วนะครับ คือผมไม่ได้กินยาแล้ว เพราะว่าผมกินยา 3 เดือน กินยาไขมัน 3 เดือน ผมก็เลยเลิกกิน ผมมากินสไตล์แบบกินผัก แล้วก็อะไรที่หมอเขา อะไรที่เขาสั่งเขาห้ามอะ เราอย่าไปกินนะครับผม พวกน้ำเป๊ปซี่ พวกขนมปัง พวกแป้งอะไรเยอะๆ เนี่ย ผมจะกินอยู่ แต่ว่าจะไม่กินแบบประจำ จะไม่กินเยอะนะครับผม ผมก็เลยเลิกกินยาไขมัน แล้วก็มาทานอาหารที่รสจัดก็มีบ้าง มันก็มีบ้างแหละครับ แต่ว่าพวกมูกๆ มันๆ น่ะก็มีบ้าง แต่ว่าจะไม่จำเจครับผม จะห่าง แต่ว่าจะกินผักเป็นส่วนมาก ผักที่ผมกินก็คือเน้นๆ เลยกระเจี๊ยบ บรอกโคลี แล้วก็มะเขือพวง แล้วก็อะไรอีก พวกหลายๆ อย่างครับ เราไปเสิร์ชดูอะไรที่มันลดไขมันน่ะ พวกผักอ่ะ แต่ผักน่ะมีประโยชน์ทุกอย่าง กินไปเลยครับผม อ่ะ วันนี้ก็สาระนี่แหละครับ ใครที่เป็นไขมันในเส้นเลือด แล้วก็เป็นความดันเนี่ย ลองทานแบบผมดู กระเจี๊ยบพวกอะไรพวกนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยผมแนะนำกระเทียม ทานทุกวันได้ยิ่งดีครับผม แล้วก็ออกกำลังกายทุกเช้าด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอทานข้าวก่อนครับ เดี๋ยวเตรียมตัวลงงานจ้ะ สวัสดีจ้า